บทที่สิบสอง ชินบัญชร ชยาสนากตา พุทธา ชิตวามารัง สวาหนัง จตุสัจจาสพัง ระยังระสังเยปิวิสุ นาราสภา ตัณหังกราทโย พุทธาอัฏฐวิสติ นายกา สัพเพปฏิ ทิตาไมหังมัทธเกเต มุนิสรา สีเสปติติโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิติโตไมหังอุเร สัพพคุณากโร หัตถเยเมอนุทรุทโธสารีปุตโตจะทักขินี โกณทัญโย ปิธิภาคสมิง โมคคลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทะ ราหุโลกัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวมาวามโสตะเก เกสโตปิธิภาคสมิงสุริโยวปะทังปะพังกโร นิสินโน สิริสัมปันโนโสภิโต มุนิมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตตวาทโก โสไมหัง วัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเถราปัจจะ อิเมชาตานาลาเต ติละมะติลกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตา ชินะสาวกา เอเตสีติมหาเถรา ชิตวันโตชินโร จิโนรสาชลันตา สีละเตเชนะ อังคมังสิเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตะสุตตะกังทชักขังปัจฉโต อาสิวาเม อังคุลิมาลกัง ขันธโมระปริตตัญจะ อา ตานาติยะสุตตะกัง อากาเสชนะชทะนัง อาสิเสสาปาการสันทิตา ชินานาวรังสั สังยุตตา สัตตปะปาการะลังกตา วาตปิตาทสัญชาตา พาหิรัต ชัตตุปัทถวา อเสสาวินะยังยันตุ อนันตชินะเตชะสา วสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทปัญชเร ชินะปัญชรมัชฌัมหิ วิหรันตังมะหีตะเล สทาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสภาสภา อิเจวะมันโตสุขโตสุรักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัมสัทธัมมานุภาวะปาลิ โต จารามิชินะปัจฉริติ บทที่สิบสาม พาหุงมหากา พาหุงสหัสมะพินิมมิตวามิตสาวุทันตัง ครีเมขลัง อุทิตโค รสเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกมภิยุต ชิตสัพพรันติง โครัมปนาลวกมัคคมทัตทยังขัง ขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลัง คลานิ นาลาคิริงคชวรังอติมัตตภูตัง ทาวัคคิจักกมสนีวสุธารุนันตัง เมตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตตคัคขมติหัตถสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิพิสังคตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กตวากันทมุทรังอิวาคัพพินิยา จิตยายะทุตถวจนัง ชนกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจก วาทเกตุง วาทาพิโรปิตมะนังอติอันทภูตัง ปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทภุชคังวิพุทังมหิทธิง ปุนเตนะเถระภุชเคนะธมาปยันโต อิทธูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหทิทิภุชเคนะสุทัตถหัตถังพรัมมังวิ วิสุทธิชุติมิทธิภกาธิพานัง ญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัตถคาถาโยวาจโนทินาทิเนสระเตมตันทีหิตวานาเนกวิธินา วิธานิจุตปัทวานิโมขังสุขังอติคเย อติคเมยนะโรสปัญโย มหากรุณิโกนาโถหิตยาหิตายสัพพปานินัง ปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโต สัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวเชนะโอตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักยานัง นันทิวัฒโนเอวัง ตวังวิชโยโหหิชยัสสุชยมังคะเล อปราชิตะปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเร อภิเสเกสัมพพุทธานัง อคัปปัตโตปโมทติสุนัขขันตัง สุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพรัมมจาริสุ ปทักขินังกายกัมมัง วาจากัมมังปทักขินัง ปทักขินังมโนกัมมัง ปานิทีเตปทักขินา ปทักขินานิกตวาลพันตเถปทักขิเน ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสนทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมนุภาเวนัสทธาโสนทีภวันตุเตภวตุสัมภมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต บทที่สิบสี่ ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติ วิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเร ตหิงตหิงตา ธัมมนะธัมมทาเนนะ ภวันเตปูชิตา โสตถิงกโรนะเตถะ วิหารมันทะเล เถราจะมัจฉานวกาจิตภิกขโว สารามิกา ทานปตี อุปาสกา คามาจะเทสานิขมาจะอิสราสัปปานภูตา สุขิตาภวันตุเต ชลาพุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตา อัทโวปตาติกา นิยยานิกังธัมมวรัง ปฏิจจะเตสัพเพปิทุกขสะกะโรนตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมทาระทะราจะปุคลาสังโฆโหตุ สมัคโควะอัตถายะจะนิจะหิตายะจะอัมเหรักขตุสัมธัมโพสัพเพปิธัมมจาริโน วุฒติง สัมปปุเนยมายมายะยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปสันนาหนตุสัพเพปิ ปานิโน พุทธศาสเนสัมมาทารัง ปเวชันโต กาเลเทโวปวัสสตุ วุตติภาวยะสตานังสมิทธิงสมิทธังเนตุเมทะนิง มาตาปิตาจะอัตระชังนิจจังรักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา